And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now.
I said time to ride ពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ចម្ងាយដោយលោកគ្រូណៃដែលខ្ពស់ពីផ្កាយធ្វើឲ្យអស់តែមិនឈិនឆាយឆាតឆាយ I said time to ride ភ្លឺដូចជាថ្ងៃមានចម្ងាយរាប់លានម៉ាយគិតដូចមិនគិតមានគំនិតដូចជាវាយព្រៃដូចជាផ្សិតខ្ញុំគិតតែខ្ញុំកាយខ្មែរយើងពីមុនអស្ចារ្យយើងជាគុជនៃអាស៊ីហើយឥឡូវមានវណ្ដាខ្មែរយើងពីមុនថ្លៃថ្លាមានបេះដូងសិល្បៈឆ្លាក់នៅលើប្រាង្គសិលាសិនស៊ីសមុទ្រដូចសរិទ្ធធាប៉ែនរនមានសមនបល័យសិល្បៈនៃកម្ពុជាយកពួកគាត់ទៅជាគំរូធ្វើជាគ្រូផ្ចាញ់ងារបង្កើត
คนตีนคนตีน มีต่อปากต่อคำ
เราได้ไปขวดหนึ่งแล้ว ยิ่งใหญ่
โหดโหดโหดจริง
นิ่ง
เอาเหมือนแต่ก่อนไหมโป้งยังงงเอ้ยบุหรี่ใครเนี่ยบุหรี่โป้งเอ้ยเอามาดูดตัวดิ
ดูโอ้ยสูบมันดำพูด
อันนี้พี่เหน่งนะ
หลอกใครคือนั่งพูดอ่ะพี่
มากับกระโถนในวันนั้น
ดูดิ
โป้งค่ะ ไปไหนมา
เขาเปล่าจูมันโอ้ดูเตะเลย
เออเดี๋ยวกูไปตัดต่อเอง
มันดำป่ะ
ไม่แล้ว
เคยโลด เงียบ ยุคโควิด
ลองฟังดูมั้งไหม แล้วก็เหม็น
ร้องด้วยครับร้องด้วย
ร้องไม่ได้ร้องไม่เป็น มันดังในยูทูบไง ไอเนี่ย
ดำอ่ะ แต่ใน TikTok แม่งดูดีหมดแล้ว TikTok แม่งหน้าปรับเลยดีอ่ะ
มาครับมาครับ หาช่วยไปหาเส้นเราครับใส่วุ้นเส้นไม่ได้โดนด่า
เขียนไขเล่นที่ไหนฝนตกที่นั่น <laughs> ขอบคุณท้องฟ้านะครับ <laughs> คุณจะเศร้าไปไหนคุณจะได้
นี่พี่โป้ง นะสบายดีอากาศดี
โอ้ร้อนครับผม
ฟังอย่างนี้ครับ
ฝนไม่ตกจะตกก็ไม่ตก
ร้อน นี่โป้งครับติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะมาอัปเดตบ่อยๆครับนี่โป้ง รัฐบาล มาดิ้งในซอยนี้บ่อยๆอืม ติดตามกันแล้วกันอืม มันจะมีอะไรให้เล่นกันเยอะ
ว้าว
ของร้านของร้าน
ช่วย
เออของ
ดูนะถ่ายถ่ายทำยูทูบ
อืม
เฮ้ย ว้าว เยอะนะลูกนี้ลูกเยอะนะ
เออ
เอาลูกเยอะเขาเลยนะ
อืม เด็กน้อยเด็กน้อยอืม
ลุงมองกล้องอ่ะมองกล้องโอ้
อืม
เอามาตรงนี้เยอะนะเยอะมากนะ
เฮ้ย กดติดตามด้วย
เออเราดูเยอะเถอะ
อืม
ไอ้ลูกทีมงานถ่ายนิดเดียวมันดังพูด อะไร ไป
กลับบ้านพี่หน่อยกลับบ้าน
โอ้ย
หมอปลาไม่อยู่แล้ว หมอปลาไม่อยู่แล้วใช่ไหม เออแค่นั้นแหละ ไอ้แม่งเพ่งมันเลย แต่ถ้าสูงจริงเนี่ยว่ามันไม่ผิดหรอก เพราะว่า
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงไม่ผิด
เอ้า
อ๋อ
มันจะมีหลักฐานอะไรไหมเอา หลักฐานคืออะไรเอา หาหลักฐาน เป็นปียังหาหลักฐานไม่ได้จะมาหลักฐานจะจับตอนไหนเอา
เฮ้ยแต่กูว่า
คือหลักฐานไม่ครบยังไงก็จับไม่ได้นั่นแหละ ไม่ละ
ตำรวจมันน่าจะมีอยู่มั้ง คุณลุนงคุณลุนง
แค่ แค่สามเดือน สามเดือนยังหาหลักฐานไม่ได้
สรุปแล้ว มันต้องต่อสู้ในศาลอีกใช่ไหมเนี่ย
สุยเป็นปี
สู้อีกเนาะ
เป็นปี
แต่พลไม่ยอมโดนจับหรอวะ
ไม่ยอมหรอกแล้วไอ้ทนายศิลาอะไรอะไรนะ
เออ
ชื่ออะไรนะพวก
สิสิทธาสิทธา
สิทธาเออ ไอ้นี่แม่ งานอยู่แล้วไม่ยอมไอ้ นั่นดอก ลงลงเรือแล้วเอาไอ้สุดเลย
แต่พลไม่ยอมโดนจับหรอวะเนาะ
ไม่โดนหรอกเชื่อไม่ติดคุกเลยอ้วน เชื่อไหม
หมอแม่งก็ อย่างว่ามันไม่มี
แต่กลายเป็นคดีที่ว่า จับคนร้ายไม่ได้
คุณมั่นใจอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ เชื่อผม เชื่อหมอ หมอเรียนมา
อืมคุณจะบอกว่าตะพลตะพลจะไม่โดนจับ แต่แต่
สู้คดีสู้
แต่สำหรับผมมันน่าจะห้าสิบห้าสิบว่ะ
สู้อมตะเนี่ยเหมือนเหมือนคดีหวย
เนาะ มีตังก็ซื้อไว้ใช่ไหม
เหมือนคดีหวยของเอ่อ ครูปรีชา
เออ
สู้แม่งขามปีขามชาติ
ความจริงคือความจริง
เออ ผมมั่นใจผมมั่นใจ เป็นของผม
คุณโป้คุณโป้ไง
No comment ครับผม
ลง
อ๋อวันแล้วเรากระดกเหล้าใส่ปากเลย
ถ้าไอ้ลุงพลน่ะ มันไม่หยิ่งไม่ทำตัวแบบนี้ ไม่มีใครเล่นมันดอก ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่โดนเลย นี่มาทำตัวแบบ
มัน มันก็เวอร์นะ
กูละเออโชว์พาว เอฟซีเยอะก็รวยอย่างนี้
ผมติดตามเป็นแสนนะครับผม
หมอปลาบอกผมไม่ยุ่งแล้ว จบ ตำรวจได้ยุ่งด้วย
เชื่อปะล่ะ
ตำรวจยังเอาตำรวจยังถามเนาะหมอปลาไม่ยุ่งแล้วใช่ไหมครับ หมอปลาไม่ยุ่งแล้ว ปิ๊กยกปิ๊กปิ๊ก จัดเลย
หมอปลาไม่ยุ่งแล้ว
เดี๋ยวกูได้ตบคนเนี่ยวันเนี้ย ตบไปแล้วสามสี่ทีเนี่ย
เอ้ยมึงว่ามึงรับเนาะมึงตื่น
แล้วหน้าไปไหนหน้าสถานที่ละ
ขยะขยะไฟโรดครับวันนี้ เออ
โอ้
ปิปุ๊ปิปุ๊ปิปุ๊
ไม่มันเป็นรอยมีคน
ปิปุ๊หำตุง
เมียเหรอโป้งมือร่วงอะไรมาเมาให้มันชงให้ไม่ดูคนเอ้ยชง เมาจะไม่ไหวเลย
อะไร
ใครหมายถึงใคร
เราแค่กระดาษนะ
อยู่ไว้ใครก็ได้
เฮ้ยเอาหน่อยหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว ลงใน YouTube เดี๋ยวคน ดังนะเว้ย อืม ครับบ้านบ้านทองของขายเองครับ สุดยอดสุดยอด กูโดนอะไรที่ซะละ ไอ้ไรน้ำใจ